ก็เป็นการแต่งตั้ง คณะกรรมการศึกษาและจัดทำ ร่างพระบัญญัติว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศนะครับ ท่านประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศก็ได้แจ้งให้ทราบว่าท่านได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ศึกษาและจัดทำ ร่างพระบัญญัติว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศนะครับ โดยมีพันตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติเป็นประธานกรรมการ โดยให้มีอำนาจหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์ จัดทำแนวทาง ข้อเสนอแนะและเนื้อหา หรือสาระของร่างพระบัญญัติว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ โดยคำนึงถึงการบูรณาการ แผนการปฏิรูปประเทศ ทุกด้านให้เกิดสัมฤทธิผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตลอดจนให้มีอำนาจหน้าที่ ในการยกร่างพระบัญญัติว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ ซึ่งเป็น ร่างพระบัญญัติตามร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับรอลงประชามติ กำหนดไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ครับ ขออนุญาตอ่านมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า โดยสังเขปนะครับ การปฏิรูปประเทศตามหมวดนี้ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ ซึ่งอย่างน้อยต้องมีวิธีการจัดทำแผนการมีส่วนร่วมของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนในการดำเนินการปฏิรูปประเทศ การวัดผลการดำเนินการ และระยะเวลา ดำเนินการปฏิรูปประเทศทุกด้าน ซึ่งต้องกำหนดให้เริ่มดำเนินการปฏิรูปประเทศในแต่ละด้านภายในหนึ่งปี นับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ รวมตลอดทั้งสัมฤทธิผลที่คาดหวังว่าจะบรรลุในระยะเวลา ห้า ปี